สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเดินตลาดนัดในชนบทของจังหวัดสุรินทร์เนาะ เดี๋ยวไปเดินชมบรรยากาศด้านในด้วยกันเลยครับ
เดินนาดีเลยวันนี้
<laughs> ที่บ้านครับ ปลาทู โอ้ยคนเยอะมาก วันนี้ทำไมคนขายเยอะจัง บาร์บีคิว 5 บาท เค้กเยอะนะ แม่ค้า
มาแล้วนะนี่นะ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่มาเลยตรงนั้น
โอ้ยแค่อยู่กับไปยาวนี่
เหี่ยวน้ำท่วมไหม
ไม่ท่วม ถามแม่เลย
ได้ดีค่ะ
50 บาทลด35นะคะ3โล 100 บาทจ้ะเที่ยวส้มไหมส้มน้องหวานเจี๊ยบเลยนะ3
เว้ยเหยียบหมา
โล100เดียวเลยนะคะพี่
เป็นส้มเหรอ
ส้มหวานนะจ๊ะโล 35
อยากกินส้ม อุ้ย นี่ก็อร่อยนะ20 บาท นี่ไง มีแล้วขนม นี่รสส้ม กี่บาท20เหรอ 35 35ไก่ก็มี
20
ปลาหมึก คนละครึ่งได้ ร้อย ส้มตำ นี่ สั่นเร็ว ไป อันนี้ไม่มี ไปไปไปเดินต่อเดินต่อ โอ้อันนี้ โอ้ <laughs> จะถ่ายไปไง
ไป
เออ
3 โล 100ได้จ้า
เขาขายปลาเลย
50 บาทลด35 หวานเจี๊ยบเลยนะ3 โล 100เดียวเลยนะคะพี่
เป็นส้มเหรอ
ส้มหวานนะจ๊ะโล 35
อยากกินส้ม อุ้ย นี่ก็อร่อยนะ20 บาท นี่ไง มีแล้วเหมือน นี่รสส้ม กี่บาท20เหรอ
20
35
ไก่ไหมจ๊ะไก่ลูกชิ้นฮอทดอกไหมคะ
ไก่ก็มี
ไก่เบอร์3 55 บาทจ้าก่อนได้ค่ะ อะไรดีจ๊ะ
ปลาหมึก คนละครึ่งได้ ร้อย ส้มตำ อะไรดี สั่นเร็วๆ